สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันที่ 27 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 ในช่วงเช้าครับ มาเบิ่งลักษณะอากาศกันก่อนเนาะครับเนาะ มื้อนี้นะครับผมมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับกำลังอ่อน พัดปกคลุมทะเลอันดามัน อ่าวไทยนะครับ แล้วก็ประเทศไทยนะครับ แล้วก็มีลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับ พัดปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรานะครับ ลักษณะเช่นนี้นะครับผมก็สิเฮ็ดให้ฝนในบริเวณภาคอีสานของเรานะครับ มีฝนลดลงนะครับผม แต่ก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นอยู่ในบางพื้นที่นะครับ ครับมาเบิ่งภาพถ่ายดาวเทียมนะครับก็สิเห็นได้ว่าช่วงนี้นะครับผมท้องฟ้าก็สิค่อนข้างที่สิปลอดโปร่งนะครับ มีเมฆเพียงเล็กน้อยนะครับผม เรดาร์ตรวจอากาศจังหวัดขอนแก่นนะครับก็สิเห็นได้ว่าบริเวณจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ร้อยเอ็ดนะนครนะครับ มุกดาหารก็พบกลุ่มฝนเล็กน้อยนะครับผมตกกระจายเป็นหย่อมๆนะครับ เรดาร์ตรวจอากาศสกลนครนะครับก็สิเห็นได้ว่าพบกลุ่มฝนบริเวณระหว่างจังหวัดกาฬสินธุ์และก็สกลนครนะครับ ครับสำหรับมื้อนี้นะครับผมก็สิมีเมฆเป็นบางส่วนนะครับกับมีฝนฟ้าคะนองเพียงร้อยละ 10-20 ของพื้นที่เท่านั้นนะครับผมส่วนอุณหภูมิสูงสุดในเวลากลางวันนะครับอยู่ที่ประมาณ 35-37 องศาเซลเซียสนะครับส่วนอุณหภูมิต่ำสุดในเวลากลางคืนนะครับก็สิอยู่ที่ประมาณ 24-26 องศาเซลเซียสครับผม ครับมาเบิ่งข่าว7มื้อข้างหน้านะครับผม จากที่เห็นนะครับก็สิเห็นได้ว่านะครับอุณหภูมินะครับสูงก็สิอยู่ในช่วงวันที่ 27 28 29 นะครับผมก็คือ 37 องศาเซลเซียสนะครับหลังจากนั้นอุณหภูมิก็สิค่อยๆลดลงนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 30 ไปเป็น 31 1 2 นะครับอุณหภูมิก็สิค่อยลดลงนะครับส่วนอุณหภูมิต่ำสุดก็เช่นกันนะครับผมก็สิค่อยๆลดลงเช่นกันนะครับส่วนปริมาณฝนนะครับก็สิเห็นได้ว่าช่วงวันที่ 27 ถึงวันที่ 30 นะครับก็สิมีฝนตกเพียงร้อยละ 20 30 นะครับถึง 40% ของพื้นที่นะครับหลังจากนั้นนะครับตั้งแต่วันที่ 31 เป็นต้นไปนะครับเริ่มต้นเดือนสิงหาแล้วก็วันที่ 2 สิงหานะครับก็จะเห็นได้ว่าฝนเพิ่มขึ้นนะครับมาเป็นร้อยละ 60 ของพื้นที่นะครับครับสำหรับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือกับผมก็มีเพียงแค่นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไว